สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมกลับมาแล้วนะครับเริ่มต้นเปิดฉากกับศึก Community Shield นะครับที่อาร์เซนอลสามารถชนะจุดโทษทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะครับซึ่งในรูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวนะครับโดยที่อาร์เซนอลเนี่ยมาตามตีเสมอในช่วงท้ายปลายเกมนะครับจากเลโดทอสซายิงไปโดนทางมานูเอล อากันจีนะครับเปลี่ยนทางแล้วก็จนกระทั่งเข้าสู่ในช่วงจุดโทษแล้วก็เป็นฟาบิโอ วิเอร่านะครับที่สามารถยิงชนะในลูกตัดสินได้นะครับอาร์เซนอลก็คว้าถาดคอมมูนิตี้ชิลด์ไปครอบครองนะครับเป็นสัญญาณบวกนะครับสำหรับพวกเขาในการที่จะเอาความมั่นใจแล้วก็ไปลุยในศึกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงในช่วง สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ และนี่คือหลังเกมครับมีอะไรบ้างถ้าเป็นเรื่องราวของภาพรวมหลังเกมขออนุญาตไม่คุยถึงก็แล้วกันนะครับแต่จะไปเจาะในประเด็น ส่วนตัวนะครับซึ่งตามที่พาดหัวเอาไว้ ไคฮาแวร์ตซ์ ดิเกนไรซ์2นักเตะของทางอาร์เซนอลซึ่งเป็น2แข้งใหม่ ผมเชื่อว่าหลายคนให้ความสนใจในขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตาคือเออร์ลิง บราท์ ฮาลันด์ในซีซั่นที่2ของเขากับเรือใบสีฟ้าจะเป็นอย่างไรและเก็บประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับเรื่องราวของไคฮาเวสครับ ตัวรุกคนใหม่ของอาร์เซนอลยอมเปย์เงินมอบเงิน65ล้านปอนด์ให้กับเชลซี นั่นแสดงให้เห็นถึงว่าอาร์เซนอลเชื่อมั่นในศักยภาพ คุณภาพความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างจากตัวของไคฮาเวส แล้วก็เชื่อว่าไคฮาเวสจะเข้ามา ยกระดับการเล่นของอาร์เซนอลได้สูงและดีกว่าเดิม ใช่ครับไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยในทักษะความสามารถของตัวไคฮาเวสหรอกครับทุกคนมองแล้วว่าไอ้หมอเนี่ยมีคุณภาพนะเป็นนักเตะที่เปลี่ยนไปด้วยพรสวรรค์นะ จุดเด่นของเขาเนี่ยมันชัดเจนในเรื่องการสามารถครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นมีความแข็งแกร่งในเรื่องของสรีระร่างกายเบียดเข้าประทะอะไรได้ถือว่าทำได้ดีกว่าตัวรุกของอาร์เซนอลหลายๆคน รวมถึงการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมเรียกได้ว่ามาเถอะครับแท็กติกไหนก็ได้ไคฮาเวสพร้อมชนนะฮะ ซึ่งอาร์เตต้ามองแล้วนะครับว่าไคฮาเวสเนี่ยเป็นตัวรุกที่สามารถเล่นได้หลากหลาย แท็กติกแล้วก็แผนการเล่น แต่ทีนี้ครับ เมื่อใดที่ค่าตัวคุณสูงถึง 65 ล้านปอนด์ แล้วคุณต้องมายืนตำแหน่งกองหน้าหมายเลข 9 ซึ่งกองหน้าหมายเลข 9 ตรงนั้นเนี่ยโอเคคุณอาจจะเป็นกองหน้าตัวหลอกก็ได้นะครับเป็น false nine ก็ได้แต่ ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ย ภาระหน้าที่หลักๆเลยนะครับไม่ใช่แค่ว่าจะวิ่งเคลื่อนที่ไม่ใช่แค่ว่าจะประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่แค่ว่าจะ ครองบอลเหนียวแน่นอย่างเดียว มันต้องยิงประตูครับ แล้วการที่คายฮาวเวสได้สวมบทบาทแทนตำแหน่งของ กราเบรียลเชซุสซึ่งเป็นบทบาท goal scoring หรือว่ากองหน้าจอมทำประตูเนี่ยคายฮาวเวสก็ต้องทำแบบนั้น สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลหลายๆคนยังไม่ไว้วางใจคายฮาวเวสแบบ 100% ก็คือความสามารถและความเด็ดขาดในการจบสกอร์นะครับ ซึ่งคายฮาวเวสที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขาโยกมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่าความเฉียบคมในการยิงประตู คายฮาวเวสยังทำได้ไม่ชัดเจน แล้วในเกมล่าสุด ที่คายฮาวเวสได้โอกาสทองฝังเพชร2ครั้ง2ครา กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้2ในนั้นควรจะทำได้1ประตูโอเคละทุกคนมองว่ามันพลาดกันได้นะครับจังหวะแบบนี้แต่เขาควรจะต้องทำได้ดีมากกว่านั้นครับ ซึ่งคายฮาวเวสกับประเด็นในการทำประตูกลายเป็นเรื่องที่ร้อนแรงเหมือนกันในหมู่ของแฟนบอลเพราะว่าอะไรครับ ไม่ว่าเขาจะดีขนาดไหนในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับทีม แต่การพลาด2ครั้งในโอกาสเหน่งๆเนี่ยมันเข้าตากรรมการครับ ด้วยราคาแบบนี้ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมแบบนี้ คายฮาวเวสจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองนะครับในการจบสกอร์ให้มันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเนี่ย เอ็ดดี้ เอ็นเคเชียหรือว่าจะเป็นเลโดทอสซา อาจจะก้าวเข้าไป เสียบตำแหน่งนั้นแทนที่เขา และเขาเองอาจจะเดือดร้อนก็ได้ เพราะว่าในรอบ 139 เกมที่เขาลงสนามให้กับเชลซี คายฮาวเวสซัดประตูได้เพียงแค่ 32 ประตู ซึ่งตัวเลขนั้นมันน้อยเกินไปครับทีนี้ ไปดูประเด็นที่ 2 ครับ เออร์ลิง บรอลท์ ฮาลันด์นะครับในเกมล่าสุดแหมโดนแฟนๆทางฝั่งของปืนโตเนี่ย ล้อเลียนกันแบบสนุกสนานเลยนะครับเพราะว่าเออร์ลิง บรอลท์ ฮาลันด์บอดสนิท มีส่วนร่วมกับเกมน้อยเหลือเกิน แม้ว่าทุกคนจะทราบดีนะครับว่าเออร์ลิง บรอลท์ ฮาลันด์นั้นหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ย คือ Goal Machine เครื่องจักรถล่มประตู ความรับผิดชอบของเขาคือการยิงประตูเท่านั้น ซึ่งปีที่แล้วซีซั่นก่อนเจ้าตัวดาวยิงชาวนอร์เวย์ทำได้แบบโอ้โห โคตรโหดเหี้ยมครับ 49 ประตูทุกรายการ มันแสดงเห็นถึงว่าเขา เด็ดขาดแค่ไหนในการจบสกอร์พร้อมกับเป็นหัวใจสำคัญของทีม ในการที่ทำให้ทีมได้ทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ซีซั่นที่แล้ว แล้วเพชฌฆาตคนนี้นะครับ เรียกได้ว่าการยิงประตูเนี่ยครบเครื่องมาก สามารถตะบันประตูได้ทุกรูปแบบจะเท้าซ้ายก็ได้เท้าขวาก็ได้ สปริงข้อเท้ายิงแบบลูกกลางอากาศก็ได้ ด้วยศีรษะก็ได้แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ 6 เกมหลังสุด ที่เออร์ลิง บรอท ฮาลันด์ ลงเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าไม่มีสกอร์นะครับ แน่นอนครับมันคือสัญญาณบอกว่าอะไร 1. เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานหรือไม่ 2. เขาไม่มีพื้นที่ว่างในการเข้าทำประตูได้แบบถนัดถนีเหมือนก่อนหรือไม่ และข้อต่อมาคู่แข่งเริ่มจับทางได้หรือเปล่า โอเคแล้วครับเกมนี้อาจจะมองได้ว่ามันเป็นเพียงแค่ว่าเฮ้ยมันแค่โล่การกุศลนะเป็นแค่เกมกระชับมิตรไกลๆ แต่อย่าลืมนะครับ เมื่อคุณเก่งขึ้น อันตรายมากขึ้นคู่แข่งของคุณเนี่ย ก็อยากจะทำลายตรงนั้น พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เออร์ลิง บรอท ฮาลันด์กลายเป็นกองหน้าเท้าบอดครับ ตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งที่เออร์ลิง บรอท ฮาลันด์จะต้องพัฒนาตัวเองมากกว่าเดิมให้เก่งขึ้นกว่าเดิมเอาแบบให้ ผู้ตามเนี่ย ตามเขาไม่ทัน ก็ไม่รู้จะทำได้หรือไม่เพราะว่าถ้ามองและตรงจุดนี้ภาพรวมนะฮะผมยังมองว่าคูเลียน อัลวาเรส กองหน้าชาวอาร์เจนไตน์ยังดูดีมีประโยชน์มากกว่าเออร์ลิง บรอท ฮาลันด์ด้วยซ้ำไปครับ นั่นคือประเด็นที่ 2 ที่ผมมอง ทีนี้มาดูประเด็นที่ 3 ครับ ดีเคน ไรซ์ครับ กองกลางค่าตัวแพง 105 ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลกระชากมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับนี่คือเกมที่เดเคนไรซ์ลงสนามในสีเสื้อของอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการ แค่เกมแรกเท่านั้น เขาก็เสกแชมป์ให้กับอาร์เซนอลได้ทันทีครับเท่ากับว่า 2 เกมของดีเคนไรซ์2ครั้งหลังสุด ดีเคนไรซ์สามารถ สัมผัสถ้วย trophy ความสำเร็จได้ทั้ง 2 ครั้ง 2 คราเลยครับ ก่อนหน้านั้นลงสนามเป็นเกมสุดท้ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ทำให้ทีม คว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ ครั้งนี้นะครับลงสนามในเกมนัดแรกทำให้ทีม คว้ารายการ Community Shield แล้วสิ่งที่ดิเคนไรซ์แสดงออกคืออะไรครับ character ความเป็นผู้นำ character ความเป็นแชมเปี้ยน แล้วขับเคลื่อนเกมแดนกลางได้เป็นอย่างดี มีหลายช็อตครับที่ดิเคนไรซ์สามารถช่วยทีมได้แบบเยอะมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งมีช็อตที่เบโดซินวากำลังกระชากลากเลื้อยเข้าสู่ เขตพื้นที่อันตรายของทางอาร์เซนอลครับดิเคนไรซ์เนี่ย speed ตามหลังเบโดซินวาจนกระทั่งเขาสามารถโฉบตัดหน้าแล้วก็แย่งบอลขึ้นมาได้ และอีกหลายครั้งที่เรารู้สึกได้ว่าโอเคเขาทำหน้าที่รับผิดชอบได้ดีกว่ากรานิตชาก้าในบางมุม และเป็นเกมแดนกลางของอาร์เซนอลที่ดูแข็งแกร่ง มากขึ้นกว่าเดิม แล้วลองคิดดูนะครับถ้าหากดีแคนไรซ์เนี่ย เรียกความฟิตได้มากกว่านี้ เพิ่มเติมความเข้าอกเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมกลุ่มก้อนใหม่ได้มากกว่านี้ เขาจะเก่งแค่ไหนคือนักเตะคนนี้เนี่ยครบเครื่องเรื่องต้มยำอยู่แล้วทุกคนรู้ดี อยู่ที่ว่าปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านเนี่ยมันจะเป็นตัวผลักดันให้ดีแคนไรซ์มีก้าวย่างที่ใหญ่กว่าเดิมซึ่งผมมองว่ามีโอกาสครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกขุมกำลังของอาร์เซนอล ดูจะพร้อมมากสำหรับการท้าชนทางเรือใบสีฟ้านะครับประเด็นที่ 4 มีอะไรครับ เจ้าหนูโคลพาเมอร์เด็กดาวรุ่งพุ่งแรง ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับมีโอกาสเจอจรัสกับซิตี้ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับหลังจากที่ ริยาดมาเรสหายไปถูกต้องไหมครับ แล้วก็รวมไปถึงอิลคายกูโดกัน ริยาดมาเรสเนี่ยตอนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่แฟนซิตี้กังวลเหมือนกันเพราะว่าเทคนิคที่ร้ายกาจของเขาเนี่ยมันช่วยทีมได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นทางตรงแล้วก็ทางอ้อมในเวลาเดียวกันครับอิลคายกูโดกันนะครับถือว่าเป็นผู้นำเก๋าประสบการณ์ มีเล่ห์เหลี่ยมโอ้โหจัดทุกดอกครับถือว่าเป็นการสูญเสีย2บุคคลสำคัญ ไอ้ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งการบ้านของเป๊ปเหมือนกันที่จะต้องหาใครสักคนหนึ่งเสียบแทนตำแหน่ง2ตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งโคลพาเมอร์อาจจะได้รับโอกาสนะครับจากฟอร์มการเล่นของเขาในเกมล่าสุด หลังจากเกมผ่านพ้นไปชั่วโมงกว่าๆครับเขาถูกส่งลงมาเล่นแทนเออร์ลิง บรอทฮาลันด์ แล้วก็ตอบแทนความไว้วางใจให้กับกุนซืออย่างเป๊ปโอ้โห จัดท่วงท่ารักษา balance ของร่างกายจนกระทั่งยิงเสียบเสาสองอย่างสวยงาม การยิงประตูลักษณะนั้นเป็นการทำให้แฟนบอลเรือใบสีฟ้า นึกถึงลีลาการเล่นของริยาดมาเรสไปในตัว มาเรสทำได้บ่อยยิงแบบนั้นโคพาเมอร์ ก็ทำได้ด้วย และยังเป็นเด็กหนุ่มสดใหม่ห้าว มีความกระเฮี้ยนขือรือในการเล่นมีความกระหายที่จะเอาชนะ แล้วก็จะเป็นตัวจริงของทีม ซึ่งบางครั้งนะครับอายุมันไม่เกี่ยวฮะใส่เดี่ยวได้หมดโคพาเมอร์นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญของเป๊ปในซีซั่นนี้ก็ได้ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ มุมมองของสื่อที่มีต่ออาร์เซนอลหลังจากคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ครับ แม้ว่านับตั้งแต่นะครับที่พรีเมียร์ลีกมีการก่อตั้งเกิดขึ้น 30 ปีแล้ว และมีเพียงแค่ 8 ครั้งเท่านั้นนะครับทีมที่คว้าแชมป์รายการคอมมูนิตี้ชิลด์ แล้วสามารถ เข้าป้ายเส้นชัยในบั้นปลายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มีแค่ 8 ครั้งจาก 30 อาจจะเป็นอาถรรพ์ครับแต่ในนี้ในมุมมองของสื่ออังกฤษเมืองผู้ดีมองว่าทีมของอาร์เซนอลชุดนี้ ภายใต้การคุมทีมของมิเคลอาร์เตต้ามีความพร้อม ประมาณ 90-95% ในการที่จะกระชากแชมป์จากแมนซิตี้ในซีซั่นนี้ คือทุกขุมกำลังดูค่อนข้างลงตัวกลมกล่อม แล้วมีตัวตายตัวแทนที่เหมาะสม แม้ว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นเครื่องหมายคำถาม อยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวโป้งปิดบัญชี การันตีแน่ๆ 20 ประตูบวก แต่สื่ออังกฤษเมืองผู้ดีบอกว่าไม่แน่เมื่อการเข้ามาของไคฮาเวสไอตัวที่อยู่เก่าๆเนี่ยอย่างเอ็นเคเชีย และกาเบรียลเชซุสอาจจะต้องดีดตัวเองขึ้นมา แล้ว เติมความตั้งใจมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็ยิงประตูได้มากกว่าเดิม มันเกิดขึ้นได้หมด แต่นี้นี่ภาพรวมจริงๆสื่ออังกฤษบอกว่าอาร์เซนอลก็สมควรที่จะเป็นหนึ่งในเต็งแชมป์ ของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับ นั่นคือ 5 ประเด็นหลักๆเลยนะครับที่ผมมองจากเกมที่อาร์เซนอลคว้าแชมป์ในรายการ Community Shield เอาชนะทางซิตี้ในการยิงจุดโทษได้ คิดเห็นอย่างไรครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ